สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับรองเท้า Nike Air Max 97 นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัวนี้เป็น Nike by You แต่ว่ามันมีความพิเศษ ต่างกับ ตัวปกติยังไงนะครับ ก็คือว่าในลวดลายของเขาเนี่ยมันเป็นลักษณะพิเศษ เราไม่สามารถที่จะหาซื้อได้จากตัวปกติ ตัวเนี้ย มันจะหาซื้อได้ก็ต่อเมื่อคุณสั่ง Nike by You นะครับเรามาดูกันนะว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ก็กล่องเนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครสั่ง Nike by You นะจะเป็นกล่องในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็สั่งมา 3 ตัวแล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่แบบ เห็นแล้วมันน่าสนใจนะใน Air Max 97 นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยมีมาก่อนนะ กล่องนะครับมาในโทนสีขาวล้วนๆตัดด้วยตัวหนังสือสีดำอย่างนี้ นี่เป็นเส้นมากกว่าเนาะตัวนี้ก็เขียนสวุตนะครับ นี่ครับ ก็จะมาอย่างนี้นะ ปึ๊บ ตัว ลาเบลตัวเนี้ย ผมไม่รู้ว่าของคนอื่นจะได้ยังไงนะครับแต่ส่วนของผมเนี่ยสั่งมาทั้ง3คู่จะเขียนอย่างนี้เลย Nike by นันนครนะครับผมชื่อนันนครเนาะก็คือ เขาจะเขียนชื่อมาให้เลยนะครับ ก็จะมีรูปของรองเท้าที่เราสั่งนะ แล้วก็เขียนไซส์อยู่นะครับตัวนี้เป็นไซส์8นะครับ8 US เนาะ ส่วนฝากล่องด้านบนนะครับ Nike by you นะครับแล้วก็มีสวูดอยู่ล่าง ส่วนด้านหลังนะครับ อย่างนี้ กล่องนะครับจะมากล่องในลักษณะแบบเปิดนี้นะแล้วก็สไลด์ ก็จะมีกระดาษนะครับเป็น Nike by You โดยเฉพาะเลย นี่ครับรองเท้า ตัวเนี้ยผม ชอบนะคือหนังที่เขาให้มาเนี่ยมันแปลกตาดีนะครับ หรือผมไม่เคยซื้อ ยังไงอะ Nike แล้วได้หนังอย่างนี้ก็ไม่รู้ แต่ว่า มาตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันถูกใจนะครับ อ๋อลืมให้ดูกระดาษกันกระดาษนี่เป็นกระดาษนี้ นะครับ นี่นะครับ ใครที่จะสั่ง Nike by You นะก็ต้องทำใจนิดนึงคือเขาใช้เวลาประมาณ เดือนหนึ่งก็ทาง Nike เนี่ยเขาก็จะแบบส่งเรื่องไปมั้ง เนาะส่งไปที่เวียดนามนะครับเขาก็จะแจ้งเมลมาตลอดตอนนี้ถึง process ที่เท่าไหร่ยังไงนะครับ แล้วพอจบ process เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเริ่มชิปปิ้งออกมาแล้วนะอะไรอย่างนี้คือเท่าที่ผมเจอนะ3คู่ก็ส่งมาจากเวียดนามทั้งหมดนะครับแล้วก็ ใช้เวลาในการส่งจากเวียดนามเนี่ยมาอเมริกา ประมาณสัก1อาทิตย์นะครับ แล้วก็จะทำการตรวจสอบอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะใช้เวลานานหน่อยแต่ถ้าส่งไปไทยผมคิดว่าน่าจะเร็วกว่านี้นะ โอเคเรามาดูตัวนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับผมทำมาในโทนสีฟ้าขาวน้ำเงินเนาะ ก็เลยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจุดที่ผมมองว่ามันแปลกกว่ารุ่นอื่นนั่นก็คือลวดลาย2แถวบนนี้นะ ที่ Nike by You มีให้เรานะครับ ก็ลายตัวนี้มันสามารถจะเลือกได้อีกนะเป็นลายอื่นนะครับมีอยู่3ลายตัวนี้ก็เป็นลายหนึ่งนะครับ1ใน3เนาะอ่ะเรามาดูกันนะครับตัวนี้จะใช้วัสดุเป็นหนังกลับ เห็นหนังกลับของเขาไหม อันนี้ผมเลือกเองนะก็คือเลือกเป็นหนังกลับทั้งหมดนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นว่าNike ทำหนังกลับในประเภทในอย่างเงี้ยในลักษณะแบบนี้ดูมันแปลกตาดี เนาะ ก็จะเห็นว่า ในโทนสีฟ้าเนี่ยมันจะมีแทรกสีขาวอยู่ เหมือนกับว่าเอาหนังสีขาวไปย้อม มันดูเท่มากเลยอ่ะ นี่นะครับไล่มานะ จุดนี้นะครับก็จะมีสวุตสีขาวนะแล้วก็เป็นพื้น สีฟ้า เป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้ มันก็จะเป็นวัสดุเป็นแบบผ้านะ ก็จะเหมือน Air Max 97 ทั่วไปนะครับ คือต้องบอกว่า แต่ละชั้นเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้นะ แต่ว่าผมตั้งใจให้มันเป็นสีแบบนี้ เพราะว่า ผมกลัวมันจะกลืนกันเนาะก็เลยเน้นใช้ว่าให้มันเป็น3แถวบนเนี่ย ให้มันเป็นขาว นะครับ ลวดลายนะ มันจะเป็นลายปัก นี่นะจะเป็นลายปัก มันก็จะวนอย่างเงี้ยนะครับ วนหากันจนรอบเลย เนี่ย ส่วนมิโซนะครับ ก็จะมี A เนาะ A ตัวด้านในเนี่ยเราก็เลือกสีได้นะครับผมเลือกเป็นสีน้ำเงินเนาะก็จะให้มันแบบเข้ากับรองเท้าไปเลย ครับ ส่วนมิโซเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นสีขาวนะครับผมก็จะเลือกงี้นะก็คือใช้ขาวฟ้าขาวฟ้านะครับ สวยนะสวยไหม ใครที่ชอบสีในสไตล์แบบนี้ก็ เอาไปก๊อปปี้ได้นะครับ ส่วนด้านบนหัวรองเท้านะเราจะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ก็คือถ้าแถวล่างอ่ะผมเอาเป็นขาวอีกมันก็จะดูแบบขาวเยอะไปเนาะผมก็เลยเอาแค่ว่าเอ้ยให้มันเป็นฟ้าละกัน วัสดุนะครับเห็นไหม จะเป็นหนังประเภทอย่างเงี้ย นี่ เส้นขอบนะครับ เป็นสีฟ้าหมดนะครับแต่เดินข้างในเห็นไหม ตัวนี้เราก็เลือกได้นะครับเลือกได้นะ แล้วก็เชือกผูกเท้าเราก็เลือกได้ อันนี้ผมเลือกเป็นสีฟ้านะครับ ตัวนี้เลือกได้แค่สีเดียวนะครับเรา ไม่สามารถที่จะแบบ เลือกได้สองสีเหมือน ตัว Air Max 1 ที่ผมเคยลงไปนะ ตัวนั้นน่ะตัวนั้นเป็น Exclusive นะครับ Exclusive Access นะที่เขาส่งมาให้นะครับก็จะได้บางคน คือสองข้างไม่เหมือนกัน แล้วตัวนั้นผมทำสีขาวดำมาถ้าใครอยากดูนะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะ นี่ลิ้นรองเท้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโลโก้ เป็น Nike นะครับ สวูดเป็นสวูด เป็นสวูด ก็ เน้นตัวนี้เน้นเป็นหนังกลับ เนาะที่ผมทำนะเขายังมีวัสดุอื่นนะครับเป็นผ้าก็มี ส่วนฝั่งด้านในนะครับ ก็เหมือนกับฝั่งด้านนอกนะ ใช้สไตล์เดียวกันเลย ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสวูดอยู่นะ ไล่ขึ้นมาเนาะแถบตัวนี้เราเลือกได้นะครับเลือกได้อีก แล้วก็ตรงนี้จะเขียนชื่อเราก็ได้นะครับแต่ผมเอาเป็น Air Max เนาะก็คือเอาตามเหมือนปกติเขาเลย แต่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนเอาโซนะครับ ตัวนี้เราก็เลือกได้นะผมเลือกเป็นสีฟ้านะครับ วัสดุมันคล้ายๆกับวัสดุรีไซเคิลนะ เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดู insole นะครับว่า insole เป็นยังไงเนาะ ส่วนข้างซ้ายนะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับข้างขวาก็คือรุ่นนี้เขาให้ เลือกได้ คือยังไงอะสองข้างเป็นโทนสีเดียวกันนะครับ แต่เท่าที่ผ่านมาก็คือ Nike by You นะครับก็จะให้แบบ เลือกทำแค่แบบยังไงอะ สีที่เหมือนกันทั้งสองข้างนะ อ่ะขอมาดู พื้นกันสักหน่อยครับ insole อ๋อมาดูตรงนี้สักหน่อย นี่รองเท้านะครับ ฝั่งด้านในนะเดี๋ยวขอคลายเชือกผูกรองเท้าสักนิดหนึ่ง นี่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะ Made in เวียดนามนะครับชัดเจนมาก ไซส์8นะครับตัวนี้ผม ส่วนใหญ่ถ้าคู่ไหนผมไม่เคยใส่มาก่อนผมก็จะเลือกตรงไซส์นะครับ ด้านในเนี่ยจะเป็นพื้นสีดำนะครับ insole นะก็จะมีรูป swoosh สีขาวแค่นั้นเอง นะครับไม่มีอะไรพิเศษเลยนะตัวนี้แกะไม่ได้นะครับ ส่วนผ้านะครับผมก็ใช้เป็นโทนสีฟ้าเหมือนกันนะครับ ก็เลือกได้นะครับเราเลือกได้ ไปดู on feet กันครับ เป็นยังไงครับสำหรับสีนี้ครับสีฟ้าขาว ขาวมันก็แบบขาวไม่สนิทนะมันออกสีซ้ออะไรอย่างนี้นะผมว่าผมชอบนะในหนังตัวที่เขาให้มาเนี่ย คือมันแปลกดีนะครับมันไม่ค่อยเจอที่ไหนเท่าไหร่นะในหนังในประเภทลักษณะแบบนี้ แล้วก็ในลวดลายนะครับก็คือมันได้ตามที่เราต้องการจริง แต่นะครับ แต่สีเนี่ยมันจะ drop จากปกติที่เรา ดีไซน์ไว้ในเว็บไซต์เนี่ยมันจะดูแบบเข้มกว่านี้ ต้องบอกว่า เท่าที่ซื้อ Nike มานะ มีปัญหาเรื่องนี้แหละคือสีไม่ตรงปกกับเว็บไซต์นะครับอาจจะ drop จากรูปมา นิดนึงนะครับตัวนี้ก็ drop นะตามหลักแล้วมันจะต้องเข้มกว่านี้แต่ถามว่าโอเคไหมโอเคนะครับมาในโทนสีอ่อนเงี้ยโอเคเลยมันใส่ง่ายเนาะในโทนสีฟ้าเงี้ยมันใส่ง่ายนะครับหรือบางคนชอบสี น้ำตาลอะไรเงี้ย ลองไปทำดูนะครับ สวยมากทำเล่นๆก็ได้แล้วคุณชอบใจคุณก็ค่อยสั่งก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องราคานั่นเองราคาตัวนี้จะสูงกว่านะครับประมาณ10เหรียญถ้าผมจำไม่ผิดนะ10เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวผมยังมี Nike by You อีกคู่หนึ่งนะครับยังไม่ได้เพื่อนๆได้ดูกันตัวนั้นเป็น Air Force One นั่นเองส่วนใครนะครับที่อยากดูคู่นี้นะ ก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับตัวนี้เป็น Air Max 1 นะ นี่นะครับตัวนี้ผมก็ได้ Exclusive Access นะครับที่ทำออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะก็คือสองข้างไม่เหมือนกันใช่ไหม ก็คือเป็นขาวกับดำอะไรเงี้ย ก็เวลาเราใส่มันก็จะแบบ สลับสีกันนะครับ ข้างละสี นี่ เนาะ ก็ ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ